การเพิ่มบันทึกในระบบ blog ของ wordpress ตัวอย่างนี้ผมใช้ระบบ blog ของสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญลำปางนะครับ ในเริ่มต้นเนี่ยเราต้องมี User และ Password ถ้ามีแล้วเราก็เข้าในส่วนของ Login หรือการเข้าใช้ระบบ จากนั้นก็กรอก User ที่เรามีอยู่เข้าไป เมื่อเข้าไปในระบบแล้วนะครับ ก็ให้มองหาคำว่า add new ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิก add new เสร็จปุ๊บ ก็เป็นการเพิ่ม post ภาษาอังกฤษก็คือมี add new post หรือเพิ่มบันทึกฉบับใหม่เข้าไป แล้วก็เขียนส่วนของ header เข้าไปนะครับว่าเราต้องการอะไร ส่วนรายละเอียดก็แล้วแต่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปนะครับนี่เป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ เมื่อเขียนเข้าไปแล้วก็เข้ามาเพิ่มในส่วนของ Category ว่าของเราจะอยู่ในส่วนไหนนะครับ เช่นของผมเป็นรุ่นสมมติรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คลิกว่ารุ่นหนึ่งเข้าไป หรือถามตอบเข้าไป เป็นการเพิ่มเข้าในส่วนของ Category ครับ จากนั้นก็ใส่แท็กเข้าไปว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องศีลนะครับ ผมก็เติมคำว่าศีลนะครับ ก็ add เข้าไป สามารถเพิ่มแท็กได้หลายตัว เพราะแท็กจะมีผลต่อการสืบค้นของ google dot com ครับ ผมเพิ่มแท็กเข้าไปสองตัว ส่วนนี้สำคัญนะครับ และ Category นะครับ แล้วก็กด Publish หรือว่าเผยแพร่ เมื่อกด Publish เสร็จแล้วนะครับ ไปดูซิว่าผลลัพธ์ Publish คือไปแล้วนะครับ เราสามารถไปดูตรงคำว่าสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมได้ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้าไปเข้าไหม เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการเพิ่มบันทึกฉบับใหม่เข้าไปในระบบ blog ของ wordpress